กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนนะครับ ที่เขามารับชมช่องชัยรัตน์ฟาร์มครับอ่ามื้อนี้กับบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ วัน ศุกร์ที่ ยี่สิบสาม นะครับมื้อนี้เราสิพามาชมงัวนะครับ ของชัยรัตน์ฟาร์มครับที่จะขายนะครับ อันนี้ก็เป็นงัวแม่ลูกนะครับ ติดหูกระทบจักหน่อยนะครับ แม่เป็นเป็นสีขาวนะครับบ่โบดปานใดนะครับอ่าท่านใดสนใจนะครับ เบิ่งนะครับผมสิพามาเบิ่งนะครับ งัวตัวนี้นะครับ เบิ่งหน้าเบิ่งตาเอานะครับ ก็คล้ายๆงัวนาคนะครับ ตาบ่ค่อยดำปานใดนะครับ นะครับ เห็นนะครับ บ่ค่อยบวดปานใดนะครับ อ้าว นะครับ เป็นงัวออกนวลๆนะครับ กระนมนะครับ ไปเบิ่งเต้านมครับ เต้านมสี่หัวที่ชัดเจนนะครับอ่า ชัดเจน ด้านท้ายนะครับ หางก็ออก บ่ค่อยดำปานใดนะครับ เดี๋ยวเราจะเบิ่ง นะครับ เดี๋ยวเราจะจับให้เบิ่งนะครับ หาง หางบ่ดอกนะหางแซมนะครับ เป็นสีแดงนะครับ นี่ เป็น หญ้านะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาเบิ่งตัวลูกครับบัดนี้ ตัวลูกครับ นี่ครับ อายุสี่เดือนเข้าห้าเดือนนะครับ ตัวลูกนะครับ นี่ครับ มีหูคือกันน้อยติดหูมานะครับ ลูกเป็นลูกผสมโตนะครับ อืม นะครับ เนื้อหนังมังสาดีครับ โครงสร้างใหญ่นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ราคาบ่แพงครับ โคมนี่ ราคาแม่ลูกกะ สี่หมื่น เจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับแม่ลูกนะครับ โครงสร้างใหญ่ๆจังซี่นะครับเลี้ยงอ้วนอ้วนเต็มมากกะสิ ได้ เงินหลายบาทนะครับ แม่ก็โครงสร้างใหญ่นะครับแม่ยังบ่ทันผสมนะครับเป็นสัตว์แล้วนะครับ เป็นสัตว์แล้วนะครับ ท่านใดสนใจนะครับโทรมาติดต่อได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์หกสอง หนึ่งสองสาม เจ็ดหกสี่เก้านะครับราคาต่อรองได้ครับโทรมาคุยมาสอบถามได้ครับงัวก็อยู่ชัยรัตน์ฟาร์มก็อยู่บ้านดงสว่างอำเภอสมัดจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ หรือติดต่อได้ทางเพจช่อชัยรัตน์ฟาร์มนะครับ ทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ท่านใดสนใจก็ มาเบิ่งมาชมได้ครับแม่โครงสร้างใหญ่ๆจังซี่นะครับ ราคาก็บ่แพงครับราคาก็ต่อรองได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับ มาพูดคุยกันได้นะครับเด้อ เรื่องขาถกขานี่กับรับประกันให้ครับ บ่มีถกมีนี่ครับ เดี๋ยวชม ต่อไปครับ มันโครงสร้างนะครับ งัวก็สูงประมาณ สี่สิบห้าไปฮอดร้อยห้าสิบน่าจะได้นะครับ งัวแม่ตัวนี้นะครับ เนื้อหนังมังสาดีครับจ่ายลูกดีครับน้ำนมสี่เต้านะครับ บ่มีแซมนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เท่านี้นะครับก็ขอ ฝาก ช่องไว้นำแหน่เด้อครับเด้อเป็นช่องใหม่นะครับ ช่องมือใหม่นะครับมีผิดพลาดหม้องใดก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องนะครับ อยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรมาได้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ นำแหน่เด้อครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณครับ